สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ FSC Wellness นะคะ เป็นคลินิกเสริมความงามค่ะ คลินิกนะคะจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับหมี่สปัมคุณยายเจียนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ
ค่ะ
เพลงได้ทำการจองกับคลินิกไว้แล้วนะคะ ซึ่งโปรแกรมที่เราจองมาวันนี้มีชื่อว่าชิโรดาราค่ะ จะเป็นนวดศาสตร์อินเดียค่ะ
ค่ะ
เพื่อผ่อนคลาย พอเรามาถึงเนี่ยพี่พนักงานก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ พาเข้าห้องเลยทันทีอย่างแรกเลยเนี่ยพี่เขาจะล้างเท้าให้เราก่อนนะคะ
ที่
จะบอกว่าเริ่มเมียนละไมตั้งแต่ขั้นตอนการล้างเท้าเลยนะพวกเธอ ไม่อยากจะคิดเลยว่าตอนนวดเนี่ยจะขนาดไหน พอล้างเท้าเสร็จเนี่ยพี่เขาก็จะไปล้างมือแล้วก็ให้เราเนี่ยไปนอนพักผ่อนบนเตียงสวยๆเตรียมตัวรอนวดจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ พี่เขาก็จะมากัวซาหน้าให้เราก่อนจะบอกว่ารู้สึกสดชื่นมากๆเลย หินที่พี่เขาใช้อะคือมันเย็นจัดแล้วพอโดนกับหน้าเราแล้วมันแบบ fresh มาก หลังจากนั้นพี่เขาจะทำการปิดตาเราแล้วก็ใช้เครื่องข้างบนนั้นน่ะใส่น้ำมันลงไปแล้วก็รินน้ำมันลงทีละนิดทีละนิดนะ จะบอกว่ามันรู้สึกผ่อนคลายมากเลย feel เหมือนอาบน้ำ rain shower แต่ว่าแบบเป็น rain shower หยดเดียว แล้วก็ลองจินตนาการดูนะ ความน้ำมันอ่ะเธอความ oil อ่ะและอีกอย่างหนึ่งคือน้องหอมมาก มันสบายมากเลยอ่ะทุกคนตอนที่น้ำมันไหลผ่านหน้าผากเราไปนะ รู้สึกแบบผ่อนคลายมากอ่ะเธออยากให้ไปลอง ยังจะยังไม่จบแค่นี้ พี่เขายังใส่น้ำมันอีกตัวหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นน้ำมันอะไร เพราะว่าตอนนั้นเราฟินมากฟินจนแบบไม่อยากจะอัดวิดีโอ แต่ว่ามันอดที่จะแชร์ไม่ได้ทุกคนเราก็เลยขอพี่เขาอัดวิดีโอมา หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการนวดหัวนะ ทุกคนจากที่เราปวดหัวออฟฟิศซินโดรมเอยไมเกรนเอยคือมันแบบรู้สึกดีมากคือปกติอะเราเป็นคนชอบให้คนเล่นหัวอยู่แล้วใช่ไหมแล้วแบบพี่เขาละเมียดละไมมาก อันนี้ที่แกะอยู่ไม่ใช่อะไรนะจ๊ะฉันเองจ้าฉันฉีดสเปรย์มาจ้าแล้วก็ล้างไม่สะอาดพี่เขาก็จัดการแกะสเปรย์ให้นะ อันนี้คือแบบต้องขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะ อันนี้ไม่ได้อยู่ในโปรแกรมนะทุกคนแต่ว่าเราอะสระผมมาหลายครั้งแล้วแต่สเปรย์มันล็อกแน่นจริง ๆ เลย พี่เขาก็เลยจัดการเอาออกให้ อ่ะพอหมดปัญหาสเปรย์เจ้าปัญหาก็เข้าสู่ขั้นตอนการนวดหัวกันต่อนะจ๊ะ ถ้าใครอยากได้ยินเสียงแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ เนี่ยแนะนำให้ย้อนไปดูต้นคลิปนะ พอนวดเสร็จเนี่ยพี่เขาก็จะทำการทำความสะอาดหนังศีรษะของเราให้นะ โดยการล้างน้ำมันออกแล้วก็สระผมให้นะ ลงทั้งครีมนวดแล้วก็สระผมเหมือนตอนอยู่ซาลอนเลย แต่ในทุกๆขั้นตอนเนี่ยจะบอกว่าพี่เขาก็มีการนวดไปด้วยนะ คือมันโคตรสบายเลยเธอดูหน้าฉัน ตอนนี้คือหลับไปแล้วหนึ่ง แล้วก็จบด้วยการล้างผมจ้ะ แล้วทุกคนดูหน้าคนเพิ่งตื่นจ้ะ อันนี้คือพลีชีพมาก จะบอกว่าที่นี่ไม่ได้กะโหลกกะลานะจ๊ะ เขาใช้ไดสันในการเป่าผมให้แห้งจ้า มาเข้าสู่ขั้นตอนที่ยากที่สุดของพี่เขาและคือการเป่าผมจะบอกว่าเราอะเป็นคนที่มีผมหนามากแล้วก็ยาวมากยาวประมาณเอวนะ พี่เขาถึงกับถอนหายใจเลยว่าแบบ ผมยาวจังเลยค่ะลูกค้า แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดีที่สุดนะคะ ลูกค้าจะหนีบด้วยไหมคะ จะทำอย่างงู้นอย่างนี้เพิ่มเติมไหมคะ อันนี้ก็คือเหมือนอยู่ซาลอนเดเดพี่เขาก็ทำการไดชั้นหนึ่งผ่านไป ชั้นสองผ่านไป ชั้นสามผ่านไป จนในที่สุด finally ผมเราก็แห้งทั้งหัวสักทีนะ เขาก็มีขนมกับชาอร่อยๆให้นะสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ใช้โค้ดนี้นะคะ เป็นส่วนลดเอาไปเลยจ้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบ นาทีเลยนะ ไปเหอะไปลอง รับรองไม่ผิดหวัง